ไกลทองกับตัวของอ่ามูลลดน้ำหนักมาเหมือนกันโอ้โหได้แล้วนะผมอ่าก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ไอ ดี ป้ายแดงของผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกในทุกเกมเป็นอย่างมากผมขอแนะนำเป็นมารุช็อปกันเลยนะผมบอกได้เลยว่าทุกแพ็กเกจนะผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยการันตีความปลอดภัยนะผมเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่าสามปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iSunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ไอ ดี ป้ายแดงของผมหรือว่า ไอ ดี เล็มลูกหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับวันนี้ผมจะมาเปิดกาชาตามล่าทางด้านของบลาวไกทองนั่นเองเนื่องจากว่าบลาวไกทองเป็นตู้เพิ่มโอกาสนะผมอ่ะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่ผมมองว่าเป็นตัว damage ที่หวังผลได้แล้วก็เป็น damage ที่รองลงมาจากบลาวล็อกนิดเดียวเองครับผมแล้วก็จุดยืนบอกได้เลยว่าเป็นตัวที่ยืนไกลมากๆยืนจุดอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าเลยนะผมก็ถือว่าหลบ skill จากระยะยืนได้แบบชิวๆแล้วก็สบายๆเลยแหละสำหรับ Ranger ตัวนี้อีกหนึ่งตัวที่เพิ่มโอกาสคู่กับตัวของไกลทองจะเป็นตัวของมูลลดน้ำหนักผมสำหรับ Ranger ตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวแบบอ่าเสริมเสริมทีมแล้วกันอ่าเป็นตัวแบบพวกเสริมทีม แบบอาจจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะผมสำหรับเจ้าตัวนี้เหมาะแก่ทีมที่เป็นทีมที่ค่อนข้างที่เก่งแล้วแล้วก็มีกบค่อนข้างที่เหลือเฟือเพื่อที่จะปั้น Ranger ตัวนี้มา combo ความสามารถหยุดเวลาห้าวินั่นเองอ่ะตัวนี้ก็ค่อนข้างที่ใช้งานลำบากนิดนึงนะผมอ่ะถ้าไม่ได้ความสามารถในการหยุดเวลาห้าวิก็อาจจะใช้งานลำบากนิดนึงตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดในตู้กาชาตู้นี้ก็น่าจะเป็นตัวของไกลทองนั่นเอง เดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยว่าผมจะเปิดได้ตัวของไกลทองไหมนะผมในสามสิบตัวอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะผมว่าห้าตัวแรกเราจะได้ Ranger ตัวไหนกันผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่าตัวแรกเราจะได้ตัวไหนสำหรับตัวตัวในตู้กาชาตู้นี้นะผมก็มีโอกาสที่จะได้รับ Ranger ตัวใหม่เหมือนกันนะผมเท่าที่ผมรู้มาก็น่าจะมีแหละสำหรับในตู้นี้หรือว่าไม่มีอันนี้ก็ยังไม่ทราบเลยนะผมเท่าที่ผมรู้คืออ่าถ้าปกติแล้วถ้าเป็น Ranger ปกตินะผมมันจะมีแต่ยกเว้นเพียงแค่แสงมืดใหม่นะผมที่ไม่มีในตู้กาชาตู้นี้นั่นเองมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหมโอ้โหผมนึกว่าบาวไกรทองที่ไหนได้เป็นบาวโต้คลื่นนะผมเป็นอะไรที่เหมือนกันมากๆนะผมสำหรับไกรทองกับโต้คลื่นคือมันขี่อะไรเหมือนเหมือนกันนะผมมาก็ขอให้ได้หน่อยได้ไหมสำหรับตู้นี้ขอให้ได้ตัวของไม่มูลลดน้ำหนักก็ทางด้านของไกรทองก็ได้นะผมสองตัวนี้อยากได้มากๆโอ้โหแดเนียล อ่ะก็เปิดไปประมาณครึ่งทางแล้วนะผมก็ได้แดเนียลมาสำหรับใครที่สนใจนะผมอ่ะเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมขอแนะนำเป็น Maru Shop เลยนะผมตอนนี้บอกได้เลยว่าสาย Android นะผมอ่ะก็แห่กันไปเติมระบบ iOS กันค่อนข้างที่เยอะมากๆเนื่องจากว่าระบบ iOS ตอนนี้ราคาประหยัดมากๆนะผมแล้วก็โอ้โหเติมถูกกว่าตัวเกมค่อนข้างที่เยอะมากๆได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะผมสำหรับ Maru Shop นะผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะผมแล้วก็เปิดมานานกว่า สาม ปีแล้วสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อว่าผมจะเปิดได้อะไรนะผมอีก สิบห้า การ์ด ไอ ดี ป้ายแดงผมจะเกิดไหม ไอ ดี นี้ผมยังมีตัวอื่นๆเสริมอยู่ในทีมอยู่นะผมแต่หลักๆแล้วผมก็อยากได้ไกลทองกับตัวของอาร์มูลลดน้ำหนักมาเหมือนกันโอ้โหได้แล้วนะผมอ่าก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ไอ ดี ป้ายแดงของผมก็ถือว่าเปิดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับ ไอ ดี ป้ายแดงก็ได้ทางด้านของอาสิบจอมขมังเวทบลาวมาแล้วผมบอกเลยว่าเปิดไปน่าจะประมาณ ยี่สิบ การ์ดผมอ่ะก็เหลืออีก สิบ การ์ดเดี๋ยวก็อ่ะผมก็จะมาโยกเปิดตู้ล่างละกันเพราะว่ามูลลดน้ำหนักผมก็อยากจะได้เหมือนกันแต่ตัวหลักๆที่ผมอยากได้ก็อยากได้บลาวเหมือนกันผมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีก สิบ การ์ดโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มมากๆถ้า ไอ ดี นี้ได้ทางด้านของบลาวตัวนี้มาอีกจะเป็นอะไรที่คุ้มมากๆเลยผมบอกเลยว่าบลาวแสงตัวตึงผมมา โอ้โหได้กรรมการแจกใบเหลืองผมผมน่าจะคาดหวังเยอะเกินไปไหมอีกห้าการ์ดอ่ะก็ถือว่าคลิปนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะผมผมเปิดได้ทางด้านของไกลทองมาแล้วบอกเลยว่าอ่ะใครที่อยากเห็นคลิปรีวิวตัวของไกลทองเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ละกันเพราะว่าตัวของไกลทองผมตอนนี้ผมก็ปั้นเป็นร่างเก้าดาวไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ใช้ติดทีมอยู่นะผมอ่ะ ไอ ดี นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะผมสำหรับ ไอ ดี เลมลูกรักอ่ะเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี ป้ายม่วงละกันนะผมอ่ะต่อมาอยู่กันที่หน้าต่าง ไอ ดี ป้ายม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมบอกได้เลยว่า ไอ ดี ป้ายแดงผมได้ทางด้านของไกลทองมาแล้ว ไอ ดี ป้ายม่วงผมก็ไม่อยากจะน้อยหน้าเหมือนกัน ไอ ดี นี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้า การ์ดถ้าได้อ่าตัวใดตัวหนึ่งนะผมระหว่างตัวของมูลลดน้ำหนักกับตัวของไกลทองมาตัวไหนก็ได้นะผมเพราะว่าผมต้องการมารีวิวนั่นเองสำหรับตัวที่ผมอยากได้รีวิวมากที่สุดก็ต้องเป็นตัวของมูลลดน้ำหนักนะผมเนื่องจากว่าตอนนี้ ไอ ดี ที่มีมูลลดน้ำหนักผมไม่มีแล้วนะผมผมก็เลยต้องการตัวนี้เป็นพิเศษนั่นเองมาโอ้โหผมนึกว่ามูลที่ไหนได้เป็นลาวอมยิ้มหัวกะโหลกนั่นเองตัวแรกมาก็ประเดิมด้วยตัวเจ็ดดาวเลยผมไม่รู้ว่าในตู้กาชาตู้นี้ใส่ตัวบลาวไกลทองกับตัวของมูลลดน้ำหนักมากี่ตัวกันผมเท่าที่รู้คือน่าจะออกเยอะไหมรอบนี้ขอหน่อยเถอะโอ้โหเลดแรปเตอร์ซัลลี่ ก็ถือว่าเกลือนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้อ่ะสิบห้าการ์ดสุดท้ายเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวใดตัวหนึ่งไหมไอดีนี้ผมก็ไม่ค่อยคาดหวังสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าแสงมืดในทีมก็ค่อนข้างที่มีเยอะแล้วก็บางตัวผมยังไม่ได้ปั้นมาใช้ด้วยซ้ำนะผมมาตัวถัดไปเป็นกลาสีฮันนั่นเองอ่ะก็เป็นตัวที่ ไม่ค่อยได้ใช้หรือว่าตัวย่อยทิ้งนั่นเองหลายคนก็มองว่าตัวนี้เป็นตัวย่อยทิ้งนะผมอ่ะหลายตัวที่ผมทำคลิปรีวิวไปบางคนก็บอกว่าย่อยทิ้งค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันและมีหลายคอมเมนต์นะผมที่อยากให้ผมรีวิวเรนเจอร์ตัวเก่านั่นเองเดี๋ยวผมก็จะทยอยรีวิวให้อ่าทีละตัวเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าตัวอื่นเดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวให้นั่นเองสำหรับในเดือนนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากครับผมอ่ะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกิจกรรม เก้าจุดห้า ปีแล้วก็มีทางด้านของตู้แสงมืดเก่ากลับมาขายเปิดได้ประมาณนี้ละกันผมอ่ะรอบนี้คือเกลือหนักมากๆผมสำหรับ ไอ ดี ป้ายม่วงนะก็ถือว่าเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไอ ดี นี้ผมก็ไม่ค่อยจะซีเรียสผมเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผมก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ไอ ดี Elsa เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับ ไอ ดี นี้ผมก็ต้องการตัวของบลาวไกรทองเหมือนกันเนื่องจากว่า ไอ ดี นี้ไม่มีตัว damage แสงมืดเลยนะผมส่วนมากที่ผมมีก็น่าจะเป็น damage สายพลังนะผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันเลยว่า ยี่สิบ การ์ด ไอ ดี นี้ผมจะเปิดได้ไหมนะผมก็เปิดมา อ่ะ ไอ ดี นี้น่าจะเป็น ไอ ดี ที่สามแล้วนะผมสำหรับการเปิดไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้ทางด้านของไกรทองอีกตัวหนึ่งไหมโอ้โหได้เป็นทางด้านของอาฮิเมะนั่นเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้นะผมนะแต่ก่อนเป็นตัวที่ใช้งานดีมากๆปัจจุบันก็ยังใช้งานดีนะผมในด่านวิ่งบอกเลยว่าเป็นตัว buff ที่โอ้โหค่อนข้างที่ครอบคลุมแล้วก็ buff แบบจากหน้าป้อมเลยนะผมเป็นตัวที่คุ้มมากๆมาตัวถัดไปโอ้โห ได้เป็นเดนิสรถขนแอปเปิลโนอ่ะก็เดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อว่าผมจะเปิดได้ไหมสำหรับใครที่เปิดได้ไลค์ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาขิงผมได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมว่าเปิดได้เรนเจอร์ตัวไหนบ้างแล้วก็เปิดได้ในตั๋วกาชาที่เท่าไหร่นั่นเองอ่ะก็ได้เป็นมูลนักข่าวเจ็ดดาวมาโอ้โหเริ่มท้อแล้วนะผมห้าตัวสุดท้ายไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่านะผมอ่ะสำหรับห้าตัวนี้ขอเป็นห้าตัวปลุกเสกได้ไหมขอทางด้านของลาวไกทองหน่อยได้ไหม โอ้โหได้เป็นเจสสิก้าอินเดียแดงมาแต่ไกลเลยเนาะมา Ranger ตัวนี้ก็เป็นตัวเกลือนั่นเองผมก็อยากจะทำทีร้อยอยู่ผมถ้าไม่ติดปัญหาหนึ่งอย่างคือแบบ Ranger ตัวนี้มัน drop ค่อนข้างที่ยากนะผมลำบากมากๆแล้วก็เปลืองขนนกมากๆนั่นเองอ่ะสำหรับสองตัวนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำให้เปิดตามล่าผมไม่รู้ว่าตู้ธาตุมืดจะมาเป็นตัวไหนแต่ที่ที่แน่ๆนะผมธาตุมืดน่าจะมาเร็วๆนี้นะผมไม่วันแบบวันจันทร์วันอังคารก็วันพุธอ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับตู้ธาตุมืดเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี ถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อที่ ไอ ดี Alice กันเลยนะผมสำหรับ ไอ ดี นี้ผมก็มีตัว damage อยู่แล้วแต่ว่า damage ตัวนี้ไม่ทะลุอมตะนั่นเองผมก็มีทางด้านของไกลทองอยู่แล้วด้วยนะผมอ่ะผมมีไกลทองอยู่แล้วทำไมผมถึงมาเปิดตามล่าอยู่ล่ะเพราะหลักๆแล้วนะผมผมก็อยากได้ทางด้านของมูลลดน้ำหนักเหมือนกันถ้าได้ไกลทองมาอีกตัวหนึ่งก็ไม่ค่อยจะซีเรียสสักเท่าไหร่แต่ที่ผมอยากได้จริงๆจังๆนะผมก็จะมีทางด้านของมูลลดน้ำหนักแล้วก็ตัวของลาวตัวใหม่นั่นเองเดี๋ยวผมก็จะแบ่งเปิดละกันสำหรับตู้กาชาตู้นี้นะผมนะผมก็จะแบ่งเปิดทั้งสองตู้เลยแต่ที่หลักๆที่ผมอยากได้ก็อยากได้มูลลดน้ำหนักมาเนื่องจากว่า ไอ ดี นี้นะผมอ่ะผมเล่นไปทางอินดี้อยู่แล้วแล้วก็ผมก็อยากได้ตัว combo ความสามารถหยุดเวลาห้าวิมาเพิ่มด้วยนะผมอีกอย่างนึงคือ Ranger ตัวนี้ถ้าทำเป็นอ่าตัวเก้าดาวนะผมอ่ะ ผมก็มองว่ามันก็มีจุดที่น่าสนใจอยู่ผมก็เลยอยากจะลองทำมานั่นเองเนื่องจากว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี Indie นะผมผมก็เลยจะปั้นตัวตามที่ผมชอบนั่นเองอ่ะผมเปิดไปประมาณสิบตัวไม่ออกเดี๋ยวขอโยกมาเปิดทางด้านของตู้ล่างหน่อยละกันเพื่อผมจะเปิดได้ตัวของบลาวอัศวินนะผมอ่ะในเดือนนี้ตัวที่ผมยังเปิดไม่ได้ก็มีตัวของบลาวอัศวินด้วยนะผมผมก็อยากเอามารีวิวเหมือนกันสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ว่าการใช้งานเป็นยังไงอ่ะได้เป็นมงอัปลักษณ์มาผมเกลือหนักมากๆช่วงนี้อ่ะก็ขอให้ได้หน่อยได้ไหม ขอให้ได้ตัวที่มันใช้งานดีก็ได้นะผมอ่ะสำหรับรอบนี้ขอหน่อยเถอะขอหน่อยโอ้โหได้ผ้าคลุมชมพูเดี๋ยวก็สลับไปเปิดตู้บนเหมือนเดิมนะผมเนื่องจากว่าตู้ทางด้านของบลาวตัวใหม่มันเกลือหนักมากๆแต่ทางด้านของบลาวชาละวันหรือว่าบลาวไกรทองตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวที่ออกค่อนข้างที่ง่ายนะผมในความคิดของผมอ่ะและอีกอย่างนึงคือตัวนี้อ่ะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่คุ้มค่ามากๆสำหรับการปั้นแม็กนั่นเองอ่ะก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปเปิดกาชาผมบอกเลยว่าอ่ะสำหรับใครที่อยากจะเปิดก็อ่ะลังเลหรือว่าอยากจะเปิดแบบ ธาตุมืดธาตุแสงถ้ายังลังเลอยู่ผมแนะนำว่าเปิดตู้กาชาธาตุแสงไปเลยส่วนใครที่จะดองไปโคลาโบก็ดองยาวๆไปเลยนะผมเพราะว่าโคลาโบใกล้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วน่าจะมาวันที่ยี่สิบกว่าๆนี้แหละสำหรับโคลาโบนะผมอ่ะก็สำหรับคลิปเปิดกาชาก็ประมาณนี้แล้วกันและอย่างหนึ่งผมก็ขอฝากไว้หน่อยละกันก็เป็นทางด้านของร้านมารุช็อปนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในระบบ iOS ที่ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถไปเติมกันได้ที่มารุช็อปกันได้เลยนะผมร้านเติมในระบบ iOS ระบบสำหรับใครที่เป็นสาย Android อยากเติมในระบบ iOS ก็ไปเติมได้เหมือนกันถึงแม้ว่า Ruby จะแยกกันแต่ของรางวัลได้เหมือนกันทุกแพ็กเกจผมสามารถกดรับได้เลยสำหรับลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้ description ก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ